หนูกำลังจะสอนตาเรียนหนังสืออะลูก หืม หนูกำลังจะสอนตาเรียนหนังสืออ้าว A B
I build the word boy.
อืม C
I build the word boy.
D E S F F S G H I J K L M
Build the word jet.
N O O P E O P ไหนลูกไหนไหนไหน ไหนไหนไหนตัว P ไหนตัว P ชี้ดูชี้ดู ชี้ตาดูสิ อืมชี้ให้ตาดูตัว P ตัว P เอาตัว P นะ ตัว P มันคือหมายความว่าตัวอะไร ตัว P หมายความว่าตัวอ้วนอ้วน
I build.